ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ สวัสดีท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ รวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ นำมาเว้าเล่าสู่กันฟังนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะเว้าถึงนะครับ การซื้อหนูนะครับ ที่ราคามันแพงนะครับ พอเวลาเราซื้อมันราคาแพง แต่ว่าพอเวลาเราจะขายนะครับ มันอาจจะขายได้ถูก หรือว่าอาจจะขายได้เป็นหนูเนื้อนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเราอาจจะตั้งใจอยากจะขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากกว่านะครับ คลิปนี้มันก็จะมีคอมเมนต์ของพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในคลิปของผมที่ผมลงไว้น่าจะ 2 ปีถึง 3 ปีแล้วนะครับ คลิปนั้นก็จะเป็นคลิปสาเหตุของการเลิกเลี้ยงหนูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความไว้ให้ข้างบนนะครับ แล้วก็ให้อ่านเบิ่งนะครับว่าพี่ท่านนั้นอาจจะคอมเมนต์ไว้ได้น่าสนใจนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นข้อสงสัยหรือว่าอาจจะเป็นคำถามนะครับของพี่ท่านนั้นนะครับ ที่จะได้สอบถามก็ว่าได้นะครับ ที่นี่นะครับผมก็จะมาขยายความต่อนะครับว่าอาการที่เฮาซื้อมาแพงแต่ว่าขายได้ถูกนะครับ สาเหตุหรือว่าปัจจัยมันเป็นแบบใดนะครับ มันเป็นเรื่องที่เป็นปกติหรือว่าเป็นเรื่องที่มันบ่ปกตินะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วนะครับ ผมก็เว้าก่อนนะครับว่าการซื้อแพงนะครับ แต่ว่าพอสิได้ขายนะครับ พอผลผลิตพอหยังออกแล้ว พอเฮาสิได้ขาย แต่ว่ามันอาจจะขายได้ถูก ขายได้ราคาต่ำ หรือว่าขายได้เป็นหนูเนื้อนะครับ ในกรณีของหนูของเฮาเนาะ ซึ่งนะครับผมก็จะเว้าในมุมมองของผมนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ถ้าเว้าไปแล้วก็ได้ คนที่เลี้ยงก่อนนะครับ มันก็จะย่อมมีโอกาสก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อหลายปีนะครับที่ผ่านมานะครับ หนูของเฮามันก็จะมีคนเลี้ยงน้อยนะครับ แต่ว่ามันจะมีความต้องการซื้อหลายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในการหาซื้อนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็ราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เพราะว่าความต้องการหลาย เฮาว่าราคาแพงเท่าใด คนอยากได้คนก็ซื้อไป ณ จุดที่ลูกค้าแต่ละท่านรับได้นะครับ อาจจะซื้อตัวละ 1,000 ตัวละ 1,500 ตัวละ 2,000 มันก็จะแล้วแต่คนที่พึงพอใจในราคานั้นนะครับ สำหรับการซื้อหากันในสมัยก่อนเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นการซื้อนะครับ เมื่อราคาที่เฮาพอใจ คนซื้อกับคนขายเองตกลงกันได้นะครับ อันนี้ก็จะบ่มีราคาตายโต มันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าการที่เฮ็ดหยังก็ตามนะครับ ถ้าเริ่มต้นก่อนโอกาสนะครับ มันก็จะมีโอกาสหลายกว่านะครับ ต่อมานะครับ ในปัจจุบันนะครับ มันอาจจะขายได้ในราคาที่มันบ่สูงคือจั่งแต่ก่อนนะครับ อาจจะหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อาจจะคู่ละ 200 ถึงคู่ละ 500 ถึงคู่ละ 600 700 ก็ว่ากันไป แต่ว่ามันอาจจะแตกต่างกันแต่ละในพื้นที่นะครับ อาจจะขายได้บ่คือกัน เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับการซื้อการขายมันอาจจะราคาถูกลงนะครับ มันก็จะมีสาเหตุนะครับสาเหตุหลักๆก็คือนะครับการขยายตัวของคนเลี้ยงนะครับมันอาจจะหลายขึ้นแล้วก็การที่คนจะไปซื้อนะครับมันก็จะ สามารถเลือกได้นะครับเพราะว่าหนูของเฮามันอาจจะ ขยายไปในหลากหลายพื้นที่ในหลากหลายจังหวัดหาซื้อได้ง่ายแล้วก็ ราคาก็สามารถเลือกได้นะครับเพราะว่าอาจจะขายต่ำ ขายแพงขายถูกขายแพง มันก็จะมีหลายหม่องหลายที่สามารถเลือกกันได้ ตลาดก็จะเป็นของคนซื้อนะครับสามารถกำหนดได้นะครับว่าอยากได้ราคาเท่าใดเราก็ไปหาเลือกเอาตามฟาร์มนะครับมีมากมายหลายหม่องหลายที่นะครับ ในอำเภอนึงก็หลายหม่องจังหวัดนึงก็หลายที่นะครับมันก็จะเป็นโดยประมาณนั้นนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ การขยายตัวของ คนเลี้ยงมันหลายขึ้นนะครับเฮ็ดให้ราคามันถูกลงแต่ว่าการขยายของคนที่จะบริโภคนะครับมันก็จะบ่ได้หลายตามนะครับนั่นหมายถึงว่าหนูเฮานะครับยังมีภาพลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่บ่สามารถ เฮ็ดให้คน ที่จะบริโภคขยายตัวได้ขึ้นตามคนที่เลี้ยงนะครับที่มันขยายตัวหลายหลายกว่าคนซื้อนะครับตรงนี้นะครับ ภาพลักษณ์ของหนูของเขาก็คือว่าถ้าท่านใดอยู่ในเมืองนะครับก็จะเห็นในแง่ของ ยามไปตลาดตะลีนะครับมันก็จะเห็นหนูนะครับที่อยู่ ในท่อนะครับแลนอยู่ท่อระบายน้ำอยู่ที่มันสกปรกนะครับอาจจะเป็นมีขนแน่เป็นเหี้ยนเป็นนู่นเป็นนี่แน่นะครับอันนั้นก็จะเป็นภาพลักษณ์ของหนู อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่นำตามหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าหมู่บ้านที่มันเป็นค่อนข้างที่เป็นชุมชนแออัดจักน้อยนะครับก็จะเห็นหนูพวกนี้แลนอยู่นำท่อระบายน้ำตามพุ่มไม้ตามถนนหนทางที่มันวิ่งตัดไปตัดมานะครับนำหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าพื้นที่ที่มันเป็นชุมชนนะครับอันนั้นก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่มันดูบ่ดีเป็นสัตว์ที่มันอาจจะมองเลยว่าอาจจะเป็นสัตว์พาหะนำโรคเป็นสัตว์ที่สกปรกหรือว่าอื่นๆหลายอย่างนะครับที่เป็นภาพลักษณ์ของหนูทำให้การขยายตัวของผู้บริโภคนะครับมันอาจจะ บ่ได้ เติบโตไปตามของผู้ผลิตหรือว่า คนเลี้ยงนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เฮ็ดให้ราคาหนูมันถูกลงหรือว่าคนเลี้ยงนะครับก็จะต้องเลิกเลี้ยงไปเพราะว่าอาจจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นภาระแบกรับภาระค่าใช้จ่ายบ่ไหวนะครับหรือว่าขายได้ราคาที่บ่ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาการเลิกเลี้ยงไปในปัจจุบันนะครับมันก็จะมีปัจจัยบ่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในหลากหลายอย่างนะซึ่งนะครับคลิปนี้ผมก็จะเว้าสู่กันฟังครับเพื่อขยายความของ คอมเมนต์นะครับของพี่ท่านนั้นนะครับว่า มันก็จะเปลี่ยนโดยประมาณนี้นะครับภาพรวมนะครับในมุมมองของผมนะครับผมก็จะเว้าสู่กันฟังนะครับทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับที่ผมเฮ็ดนะครับผมก็จะเว้าจากประสบการณ์นะครับแล้วก็ ความรู้นะครับที่มีนะครับถ่ายทอดลงไปในช่อง ของผมนะครับ ซึ่งแต่ละคลิปนะครับผมก็จะเน้นนะครับ ให้มุมมองเลยครับให้แง่คิดแล้วก็ให้คำแนะนำ อยู่ในคลิปคลิปเดียวนะครับบางท่านอาจจะฟังแล้วเข้าใจแน่บางท่านอาจจะฟังแล้วบ่เข้าใจนะครับแต่ว่าทุกคลิปนะครับ เมื่อผมเว้าแล้วครับก็ต้องคิดตามแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะ สิ่งใดดีนะครับก็เอาไปปฏิบัตินะครับสิ่งใดที่มันบ่ดีก็เอาทิ่มไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ นำเรื่องราวดีๆนะครับมาเว้าสู่กันฟังนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับ